สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP CRYPTO TRADE คลิปนี้นะครับแอดจะมาแนะนำ AirDrop เหรียญ VZN นะครับหรือ Vincenzo Network นะครับก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ จะได้รับ 100 VZN นะครับมูลค่าตอนนี้ก็คือ 50 ดอลลาร์นะครับก็ขั้นแรกนะครับแอดจะแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกดแล้วมาทำในห้อง Telegram เหมือนเดิมนะครับ หลังจากกดลิงก์นะครับก็จะมาในห้อง Telegram แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหมดเขตวันที่ 15 นะครับ ก็เพื่อนๆก็รีบมาทำมารับกันก่อนนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ จะได้ถอนเข้ากระเป๋าไม่นานนะครับ กด Start นะครับเพื่อเริ่ม นะครับ หลังจากกด Start นะครับ จะขึ้นข้อความรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ ให้กด Continue ต่อเลย ตัวนี้จะ delay นิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครกดแล้ว delay ก็รอสักครู่นะครับ กดครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็รอก่อนนะครับ แล้วก็จนกว่าจะเด้งแล้วค่อยมาทำตามทีละเงื่อนไขนะครับ หลังจากกดรายละเอียดนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราไปจอยนะครับ เป็น Telegram Channel นะครับทำทีละขั้นตอนเลย นะครับ Channel รับข่าวนะครับ กดจอยนะครับ ต่อมาเป็น Chat Official นะครับ เราก็กดจอยกลุ่มนี้นะครับ ลองดูว่าเขามีให้พิมพ์คำไหมนะครับ ในนี้ไม่มีนะครับ ต่อมาก็เป็น follow Twitter นะครับ เราก็กด ไปแล้วติดตามก่อนนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่มีให้แชร์ปักหมุดอะไรนะ เราก็ติดตาม นะครับ กด ติดตามให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สลับกลับมานะครับ แล้วก็กด submit your detail ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ที่แอดทำเนี่ยตัวเว็บจะมี การ delay อยู่นะครับ ก็คือกดไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ขึ้นทันทีนะครับ เพราะว่า สมาชิกคนอื่นๆนะครับ ทั่วโลกก็คงกำลังทำรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกดครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็รอ เพราะว่าถ้ากดไปเบิ้ล2ครั้งเนี่ยเดี๋ยวเวลามันส่งข้อมูลมามันจะไล่มารัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ลองรอ โอเคครับ ทีนี้ก็จะเป็น อ๋อ ข้างบนนี้คือเขาเป็นย้ำนะครับ ให้ complete all แล้วก็ทีนี้เขาก็จะส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าให้เรามาเข้าจอยนะครับ channel แล้วก็ group chat นะครับ แล้วก็ให้กด done นะครับว่าเข้ากลุ่มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดว่าก็จะเป็นส่วน Twitter ต่อนะครับ เราก็กดแล้วก็รอสักครู่ นะครับ พอเรา done สักครู่นะครับก็ให้ send you Telegram username นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้พิมพ์ username ของเรา แต่ว่ามันไม่มีให้ไปพิมพ์คำในห้องนะครับ เพื่อยืนยันปลดล็อกปกติ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดจะลอง พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เป็น username Telegram เรานะครับ ถ้าใครยังไม่ตั้งไปตั้งด้วยนะตรงนี้ นะครับสำคัญมากๆนะครับ ต้องไปตั้ง username ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ ครับก็ส่งไปนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวแอดจะพาไป เพิ่มกระเป๋า chain ของตัว VZN นะครับ ก็แอดจะแปะลิงก์กระเป๋าเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอปกตินะครับ หรือในคอมเมนต์นะครับ ก็คัดลอกได้แล้วก็ไปลบตัวแฮชแท็กตัวหน้าออกนะครับ หรือเพื่อนๆไปที่ ตรงนี้ครับ Channel ของเขานะครับ ที่เอาไว้แจ้งข่าว นะครับ กดเข้าไปเนี่ยจะมีรายละเอียดตัวเลขกระเป๋าเขาอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ย contract ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเนี่ยฮะแช่ที่ตัว นี้ก็คือเป็นการคัดลอกแล้วนะครับ แล้วก็ ไปในส่วนของกระเป๋าแอดก็ใช้ MetaMask นะครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกเป็น Trust Wallet ก็ได้เลยนะครับ เลื่อนไปล่างสุดนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ import token นะครับ เราก็วางตัว contract เมื่อสักครู่ลงไปกดข้างนอก นะครับ ขึ้นแดงนะครับ ลองดูนะถ้าก๊อปแล้วขึ้นแดงตัวหลังอาจจะติดมีช่องว่างนะครับในแอดลบแล้ว แล้วก็ลองวางเนี่ยฮะได้แล้วครับ ถ้าขึ้นแดงนะครับ ให้เพื่อนๆเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าก๊อปมาวางเนี่ยบางทีเราวางเอาเลขมาถูกแล้วแต่ว่าหน้าสุดหลังสุดเนี่ยมันมีช่องว่างนะครับ เช่นเมื่อสักครู่เนี่ยหลังตัว e นะครับ ถ้าแอดกด space bar ครั้งหนึ่งกดเนี่ยมันจะ error อย่างนี้นะครับ ตอนคัดลอกมาให้เช็คดีๆนะครับ ให้ทำการเลื่อนไปหลังสุดลบครั้งหนึ่งนี้ฮะ แต่เดี๋ยวแอดจะวางใหม่ถ้าให้ชัวร์ก็เอาในที่แอดวางใต้คลิปวิดีโอหรือใต้คอมเมนต์ของคลิปแอดจะดีกว่านะครับ ถ้าก๊อปจากเว็บเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีช่องว่างหลังสุด เดี๋ยวเพื่อนๆจะเพิ่มกระเป๋าไม่ได้นะครับ แล้วก็ Import ปกตินะครับ แล้วก็รอสักครู่ก็จะได้มาเป็นตัว นะฮะ VZN ตัวนี้ฮะเรียบร้อยแล้วครับในการ add กระเป๋า ทีนี้เรากลับมานะครับเมื่อสักครู่มีเด้งละ ให้เป็น Twitter นะครับ ให้ follow เท่านั้นนะครับ แล้วก็วาง Twitter username นะครับ ในส่วนของ Twitter เนี่ย เราก็ไปที่ หน้าแรกนะครับที่ รูปเราได้นะครับ ก็คือซ้ายบนสุดที่รูปของเรานะครับ เรากดที่รูปเราเลย นะครับ มาที่หน้าแรกของ Twitter เรานะครับ ให้ไปที่มุมขวาบน จุดไข่ปลา3จุดเนี่ยเรากดแล้วก็แบ่งปันเลือกอันบนสุดนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ครับเป็นลิงก์หน้า Twitter ของเรานะครับ เขาบอกว่าให้วางเป็น Twitter username นะครับ ก็อย่างนี้เลยฮะ เป็น Twitter ของเรานะครับ แล้วก็รอนะครับ มี delay เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาส่วนเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ วางเลขกระเป๋านะครับ ให้เราไปเอาที่ MetaMask นะครับ หรือ Trust Wallet ก็คือตัว Binance Smart Chain นะครับ ตัวกระเป๋าหลักนะครับ เราสามารถคัดลอก วางเหมือนเดิมนะครับ วางลงไปแล้วก็ส่งนะครับ แล้วก็รอนะครับ ขั้นตอนต่อไปทีละขั้นตอนนะครับ เพียงเท่านี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือเขาก็มี เขียนมานะครับว่าอย่าลืมนะครับทำสำเร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่งรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ถูกต้องทีนี้ก็สามารถกดเช็ค balance ได้นะครับ แล้วก็ กด withdraw หรือกด refer link ที่จะแนะนำคนอื่นต่อนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์แนะนำของเราเบื้องต้นตรงนี้นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าเราทำสำเร็จเงื่อนไขเนี่ยเราจะได้รับ 100 VZN นะครับมูลค่า 50 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนๆต่อเนี่ยจะได้อีกท่านละ 50 VZN นะครับมูลค่า 25 ดอลลาร์ นะครับตรงนี้ของฟรีเนี่ยก็ทำรับไว้ก่อนนะครับไม่ได้เสียหายนะครับต่อให้ถึงกำหนดปลดล็อกเข้าตลาดนะครับถ้าเกิดว่ามันทำสำเร็จเนี่ยเราก็มีโอกาสลุ้นนะครับเหมือนซื้อหวยถูกหวยนะครับแต่ถ้ามันไม่ปังเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปลงทุนหรือซื้อช่วง presale ช่วงถูกนะครับเราแค่ทำกิจกรรมแล้วก็รับเหรียญฟรีนะครับติดกระเป๋าเพื่อลุ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกเหรียญเนี่ยจริงๆมันก็มาจากการเริ่มแจกนะครับจากไม่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับต่อให้มันจะมีเหรียญเยอะมากอาจจะเจอ scam อะไรบ้างนะครับรับมาไม่มีมูลค่าเราก็ลบ delete ทิ้งนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเรามาทำกิจกรรมตรงนี้เราต้องการลุ้นนะครับว่าเผื่อจะมีเหรียญน้ำดีเหรียญที่สามารถไปได้ในตลาดแล้วก็เจ้าของจริงจังขึ้นมานะครับแล้วก็ดันจนเข้า list เข้ากระดานนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการมาลุ้นรับอย่างนี้เนี่ยก็ เป็นการเหมือนกับ หานะครับค้นหาของดีนะครับเผื่อว่าจะไปได้ตัวที่ เรา จังหวะมันได้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแอดก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำรับไว้ก่อนนะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งมันปังขึ้นมาแล้วเราไม่มีแต่เราดันรู้จักว่าเคยเห็นแต่ว่าไม่ได้ทำรับไว้เนี่ยก็จะมาเสียดายและรู้งี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ นะฮะ แนะนำเป็นแบบรับแจกฟรีนะครับร่วมกิจกรรมไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับของฟรีนะฮะ ตรงนี้เนี่ยกดเช็ค balance เราสักครู่นะครับเดี๋ยวแอดจะกด withdraw นี่ครับพอกดเช็ค balance ก็จะบอกว่ามี AirDrop ใน balance อยู่ 100 VZN นะครับส่วนการแนะนำยังไม่มีนะครับแอดจะลองกดเป็น withdraw ต่อเลยนะครับ ตัวบอทจะมีการทำงานที่ช้านิดนึงนะครับคือ delay นั่นเองพอเวลาเรากดเราก็รอนะครับ พอแอดกดถอนนะครับเขาแจ้งว่าให้ submit นะครับเป็น BEP 20 นะครับเหมือนกับว่าวางไปแล้ว ตอนแรกแต่ว่ามันก็ บอกว่าสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง วางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอันวางสำเร็จนะครับเขาก็จะบอกว่า withdraw will start เริ่ม 20 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำกิจกรรมเก็บเหรียญไว้ในนี้ก่อนนะครับแอดก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะครับว่าหมดเขตรับ 15 นี้นะครับแล้วก็เริ่มแจกจ่าย 20 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอดนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ